นี้สื่อนะคะกำลังให้ป ห้า เรียนนะคะ เมื่อเช้านี่ป หก ตอนนี้ป ห้า เรียนป ห้า กำลังสนใจ เพราะว่าสีสันสวยงามอ่ะพวกเธอตอบหน่อยว่าอ่าสื่อนี้น่าสนใจหรือไม่ แล้วน่าสนใจตรงไหน
น่าสนใจ
สนใจภาพสวย
อ้าว
ภาพ
อ่ะอ่ะ
ภาพสวย
สวยสีสดใส
อ่ะสนใจตรงไหนมังคุด
สีสดใส
ภาพสวยลองเปิดดูซิสวยตรงไหนดูดูไหนเออ
สีสดใส
สีสดใส
เอาออกให้หมด
เออเอาภาพสวยมากหมื่น
น่าเล่น
สวยจริง
หมื่นชอบตรงไหนครับ
ชอบน่าเล่น
ชอบตรงนี้ชอบจ้า
เออ อ่ะ เอาเธอล่ะ
ชอบตรงสีสันค่ะ
ตอนชอบตรงสีสันอ่ะ เอานี้หลายคนอ่ะใครจะพูดอะไรว่ามันดียังไง สื่อนี้มันดียังไงคะ
สอนภาษาอังกฤษ สอนภาษาอังกฤษ
เออ
และเข้าใจง่าย
เข้าใจง่าย โอเค
และน่าสนใจ
อ่ะ เออ ขอบคุณผู้ให้หน่อยเร็ว
ขอบคุณค่ะ
อ่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ให้นะคะ โอ้เนาะบ้านเอโรงเรียนเราอยู่ห่างไกลเราก็ไม่ค่อยมีตังก็ได้มาอย่างนี้ก็ดีอ้าวใช้เกิดประโยชน์นะ ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณย่าจะเอาวางไว้แล้วสามารถมาดูได้ตลอดเวลานะ ไม่ใช่ดูเฉพาะเวลาเรียนนะคะ
เอาอันนี้ได้ไหม เนี่ยค่ะเอาอันนี้ได้ไหมคะเองเอาไปอย่างเงี้ยเองก็ทำสองคนแต่ว่าเอาคนละเรื่องไหมล่ะ
คนละเรื่องก็ได้แล้วแต่
สั่นนะ
ใช่
เรื่องก็สั่นหรือว่าห้องต่างๆ ก็เขียนแค่ภาษา
เธอพยายามเอาเอาอันที่คำศัพท์ที่เราไม่ค่อยได้เรียนมาก่อน
เอานี่ไหม
เอออันนี้เองไม่ค่อยได้เรียนนะเนี่ย
ก็เอาเรื่องนี้
เราคำศัพท์ที่เรายังไม่รู้ไง ถ้าเรารู้แล้วเราก็เออได้อันเก่าๆความรู้เก่า
หนูว่าเล่มนี้ไปเลยค่ะคุณยาค่ะ
เออ แล้วเดี๋ยวจะให้มาอ่านให้เพื่อนฟังนะ เพราะว่าในนั้นในนั้นเขาเขามีคำอ่านให้เนาะ
พี่ก็ใกล้
มันไม่ใช่ภาษาเราอ่ะ มันไม่เป็นไรหรอกเพี้ยนเพี้ยนบ้าง มันก็ไม่เป็นไร
ก็เอาเรื่องสวนนะกวางตุ้ง
ขนาด ขนาดภาษาไทยยังเพี้ยนเลยแต่ละ
เอาเอา
แต่ละภาคภาษาไทยเรายังเพี้ยนเลยเนาะ
ไปทำบ้านพี่ตุ้งใช่ไหม
เอออ่ะ อันนี้เป็นการบ้านนะคะ เป็นการบ้านเย็นนี้นะคะป ห้า.